อ้อยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม 7 บาปกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงคอนเทนต์ใหม่ที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในเกม 7 บาปของเราครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางหน้าเพจหลักของเกม 7 บาปนะครับเขาก็ได้มีการอัปเดตคลิปใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากดูจบแล้วสำหรับผมเนี่ยดูจบแล้วก็รู้สึกแบบฮึกเหิมมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากดูซ้ำเนี่ยก็สามารถไปดูได้ทางเพจ Official ของเกม 7 บาปของไทยก็ได้นะครับสำหรับคอนเทนต์ที่จะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับนั่นก็คือสงคราม Final Boss นะครับในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็น King ครับโดยตรงนี้นะครับเขาก็จะมีรายละเอียดคร่าวๆให้กับเราด้วยครับเขาก็บอกว่า มันจะมีสงคราม Final Boss นะครับที่กำลังจะอัปเดตในเร็วๆนี้ เพราะฉะนั้นที่เขามาบอกเราก่อนเนี่ยเพราะว่าเขาอยากให้เราเตรียมตัวให้พร้อมนะครับสำหรับการต่อสู้กับบอสคิงที่กำลังจะเข้ามานะครับก็สำหรับสงคราม Final Boss King ที่จะเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นซีซั่น1นะครับแล้วก็เขาก็จะมีบอกรายละเอียดของบอสคิงตัวนี้นะครับที่เข้ามานั่นคือเขาบอกว่ามันจะมีธาตุว่องไวนะครับหรือว่าเป็นธาตุสีฟ้านั่นเองเพราะฉะนั้นตัวละครที่เราได้เปรียบนะครับก็จะเป็นตัวละครพลังชีวิต หรือว่าตัวละครสายสีเขียวนะครับเขาก็จะบอกแบบเปรยๆนะครับว่าให้เราไปปั้นตัวสีเขียวไว้นะเพราะว่าเราเนี่ยเดี๋ยวจะต้องใช้ลงตัวบอสคิงนะครับแล้วก็บอสคิงเนี่ยเขาจะมีความสามารถในการคุ้มกันสถานะผิดปกติที่เป็นหมดสติสาบเป็นหินแล้วก็แช่แข็งนะครับเพราะฉะนั้นตัวละครที่มี 3 อย่างนี้ก็จะไม่ค่อยเหมาะกับดันนี้เท่าไหร่นะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ย skill ลดเกจท่าไม้ตายนะครับจะได้ผลกับบอสตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวละครตัวไหนที่มีความสามารถในการลดเกจนะครับก็ถือว่าเป็น key ที่จะเอามาใช้สู้กับบอสตัวนี้เลยก็ว่าได้ครับเพราะว่า Final Boss King เนี่ยเขาบอกว่ายิ่งเขารวบรวมเกจท่าไม้ตายได้เยอะ ตัวเขาเนี่ยจะยิ่งแข็งแกร่งยิ่งขึ้นครับการเตรียมความพร้อมของทีมที่เราจะต้องเตรียมนะครับเขาก็บอกว่าระดับ Hard เนี่ยต้องใช้ค่าพลังต่อสู้ประมาณ 100,000นะครับ extreme 130,000แล้วก็ระดับ Hell นะครับอยู่ที่150,000ครับซึ่งบอสคิงตัวนี้ต้องบอกว่ามันจะมีของรางวัลสุดพิเศษอยู่ด้วยครับนั่นก็คือ costume พิเศษของ Final Boss King นะครับเป็นรูปลักษณ์นี้เลยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีแลกรับวัตถุดิบเพื่อพัฒนาตัวละครต่างๆ อีกด้วยนะครับ และสุดท้ายนะครับเขาก็บอกว่ามันจะมีสกอร์ต่อสู้นะครับ เราจะสามารถได้รับรางวัลเพิ่มเติมตามสกอร์สูงสุดที่เราทำได้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคอนเทนต์นี้นะครับต้องบอกว่าเป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะเตรียมความพร้อมให้ดีนะครับ เพราะว่าเวลาที่คอนเทนต์เข้ามาเนี่ยเราจะได้เล่นได้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาหลังจากที่คอนเทนต์มาแล้วเราค่อยปั้นตัวละครนะครับ ก็สำหรับ Final Boss King ที่กำลังจะเข้ามาถึงนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ไปรวบรวมข้อมูลต่างๆนะครับ มาให้เพื่อนๆกันด้วย ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นข้อมูลที่ผมไปหามาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ไปดู YouTube ต่างๆ จากเซิร์ฟญี่ปุ่นมา แล้วผมก็ทำการสรุปคร่าวๆนะครับ ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยผมไม่เคยเล่นเซิร์ฟต่างประเทศมาก่อนนะครับ เล่นเซิร์ฟนี้เซิร์ฟแรกนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะรู้พอๆกับเพื่อนๆเลย ซึ่งผมก็ไปทำการสรุปตัวละครที่เหมาะสมกับการใช้ลงบอส Final King นะครับ มาให้เพื่อนๆได้ปั้นเตรียมตัวก่อนที่คอนเทนต์ Final Boss จะเข้านะครับสำหรับตัวละครสายโจมตีนะครับที่แนะนำนะครับที่คนใช้กันเยอะๆเลยเนี่ยก็จะมีตัวเอสคานอเขียวครับสำหรับตัวละครเอสคานอเขียวเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่เข้ามาพร้อมกับคอนเทนต์ Final Boss King นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถเอาไปใช้ต่อสู้ได้ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทางเกมเขาเนี่ยไม่พลาดแน่นอนครับเพราะว่าเขาอยากจะให้เราเนี่ยเติมเพชรเพื่อเปิดหาตัวละครที่เอามาใช้ตีบอสอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นเมลิโอดัสแดงนะครับที่เข้ามาพร้อมกับบอสกระต่ายอะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับเอ็กซ์คานอเขียวนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยเขาจะมีท่าโจมตีถึง2 skill นะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเขายังสามารถโจมตีพร้อมกับล้าง buff ได้ด้วยแล้วก็ ulti ของเอ็กซ์คานอนะครับเขาจะมีการโจมตีเป้าเดี่ยวอย่างรุนแรงครับต่อมานะครับอีกหนึ่งตัวละครที่แนะนำนะครับนั่นก็คือน้องเอเลนนั่นเองครับในเซิร์ฟเราเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ถูกลืมก็ว่าได้นะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้มันไม่ค่อยมีคอนเทนต์หรือว่าบทบาทเท่าไหร่นะครับสำหรับคอนเทนต์ที่มีในเกมอยู่ตอนนี้แต่ว่าสำหรับบอส Final King ที่มาถึงเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในตัวละคร key ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นมากๆครับเขาจะมีท่าลดเกรดศัตรูเป็นหมู่ได้นะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ยังสามารถลดระดับแรงการ์ดพร้อมกับลดเกรดได้อีกด้วยส่วน ulti ก็เป็น ulti โจมตีเป้าเดี่ยวอย่างรุนแรงครับแล้วก็ตัวสุดท้ายสายโจมตีนะครับที่ใช้กันเยอะเลยก็จะเป็นเมอร์ลินเขียวนั่นเองครับสำหรับเมอร์ลินเขียวนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะรู้ความสามารถของเขาดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าน่าจะเจอบ่อยกันใน pvp นะครับแล้วก็หลายๆคอนเทนต์เลยเขาจะมีความสามารถในการลดเกรดเดี่ยวสร้างโล่นะครับ passive ของตัวละครตัวนี้ก็ดีครับเพราะว่าจะสามารถเร่งเกรด ulti ให้ทีมนะครับสุดท้ายนะครับตัวละคร Merlin เนี่ยก็จะมีความสามารถในการโจมตีเป้าเดี่ยวอย่างรุนแรงครับสำหรับตัวละครโจมตีที่แนะนำเป็นหลักนะครับก็จะมี3ตัวนี้ครับแต่ว่ามันก็จะมีตัวละครทางเลือกนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มี3ตัวหลักนี้ก็สามารถไปใช้ทีมอื่นได้ครับสำหรับตัวละครอื่นนะครับที่ใช้ได้ดีเหมือนกันในคอนเทนต์นี้นะครับก็จะเป็นเมลิโอดัสเขียวนะครับใครที่ปั้นเมลิโอดัสเขียวไว้ตั้งแต่แรกนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาปัดฝุ่นกลับมาใช้นะครับหลังจากเคลียร์เนื้อเรื่องในช่วงแรกไป แล้วก็จะมีเป็นเจริโก้กับบันเขียวครับ หลังจากที่เราดูตัวละครสายโจมตีเสร็จนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวละครสาย support กันบ้างดีกว่าสำหรับตัวละครสาย support ที่แนะนำนะครับ ก็จะเป็นอลิซาเบธเขียวนะครับในระดับ SSR เพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเธอจะมีความสามารถในการล้างสถานะผิดปกตินะครับ แล้วก็ตัวเธอเนี่ยค่อนข้างอึดครับ แล้วก็สามารถ heal ได้แรงนะครับ เพราะว่าการ์ดคูณของเธอเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับ รวมไปถึงสามารถเร่งเกจให้กับเพื่อนๆในทีมได้ด้วยนะครับสำหรับ ulti ของเธอ ต่อมาอีกหนึ่งตัวนะครับที่แนะนำเลยก็จะเป็นโกเทอร์ครับสำหรับโกเทอร์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวละครสารพัดประโยชน์นะครับสามารถลงได้แทบจะทุกโหมดนะครับตัวละครตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวละครทางเลือกนะครับสำหรับตัวละครทางเลือกเนี่ยก็จะมีเป็นกิลทันเดอร์นะครับเฮลบรัมเขียว เดดเฟียสนะครับ แล้วก็เกียร์มอเขียวนะครับ ต่อมาช่องสุดท้ายนะครับก็จะเป็นช่อง sup ช่องที่4นะครับสำหรับช่อง sup ที่แนะนำเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นสมาชิกกลุ่มอาริโอนีนะครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยเขาจะมีความสามารถในการเพิ่มพลังโจมตีของสายพลังชีวิตนะครับได้อีก 10%เลยสำหรับเพิ่มพลังโจมตีของอาริโอนีต้องบอกว่าจะเป็นคล้ายๆกับเฮลบัมนะครับคือ จะเพิ่มความสามารถในการโจมตีทั้งหมดนะครับตั้งแต่ Attack Critical เจาะเกราะอะไรพวกนี้ครับทั้งหมดเลยเพิ่มขึ้นมาให้อีก 10%ครับต่อมาตัวที่2นะครับก็จะเป็นจีเลียนครับสำหรับจีเลียนเนี่ยก็จะเป็นตัวละคร sup สำหรับคนที่ต้องการ HP เยอะๆนะครับสามารถ buff พลัง HP ของสายพลังชีวิตหรือว่าสายสีเขียวนะครับได้ขึ้นมาถึงอีก 30% เลยครับต่อมาตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นอลิซาเบธแดงเจ้าเก่านะครับตัวละครที่เหมาะกับสายฟาร์มมากๆนะครับตัวนี้ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงปั้นไว้นะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะสามารถฟื้นพลังชีวิต 10% ของสมาชิกที่โดนโจมตีไปได้นะครับ ผมคิดว่าหลายๆตัวเนี่ยก็เป็นตัวละครที่เพื่อนๆปั้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเราจะรวมทีมยังไงดีนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็ไปทำการรวบรวมทีมมาให้เพื่อนๆเหมือนกันครับสำหรับทีมที่ผมรวบรวมมานะครับอันนี้จะเป็นทีมที่ confirm นะครับว่าลงแล้วเนี่ยมันผ่านได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยต้องบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับว่าจะอัพถึงระดับไหนนะครับก็จะเห็นได้ว่าทีมที่ใช้เนี่ยมันสามารถ combo ได้หลากหลายมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเอสคานอร์ Merlin เอเลนนะครับว่าเอสคานอร์ Merlin โกเทอร์เอสคานอร์ Merlin ดัตเขียวนะครับดัตเขียวกิลโกเทอร์นะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยผมก็คิดว่าเพื่อนๆก็เลือกตัวละครที่เพื่อนๆมีนะครับแล้วก็เลือกสักหนึ่งทีมนะครับปั้นทิ้งไว้ก่อนเลยเพราะว่าเวลาที่เกมมันอัปเดตคอนเทนต์เนี่ยเราจะได้มีตัวละครใช้นะครับตรงนี้แล้วก็สุดท้ายนะครับมันจะมีทีมทีมหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยก็จะเป็นดัตเขียวนะครับโซโล่แบบตัวเดียวเลยครับก็ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมก็ไปเปิดดูนะครับแล้วก็ไปเจอมาครับคลิปนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นคลิปที่น่าสนใจนะครับก็เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนิดนึงแล้วกันแล้วก็ถ้าใครอยากจะดูต่อนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ YouTube ต้นฉบับนะครับไว้ทางด้านล่างแล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่อยากจะเปิดคลิปของเขาตรงๆมาทางคลิปนะครับแล้วถ้าเกิดใครอยากดูต่อนะครับก็ไปกดดูลิงก์ต้นฉบับทางด้านล่างต่อได้นะครับจะเห็นได้ว่าตัวละครที่เขาใช้นะครับจะเป็นดัตเขียวที่มีค่าพลังเพียง 48,511 นะครับอันนี้ก็จะเป็นตอนเริ่มด่านนะครับก็เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนสู้ข้างหลังเลยเลยกันนะครับอันนี้ ก็นี่นะครับ เขาใช้การ์ดเพียงแค่ใบเดียวนะครับ เคาน์เตอร์ครับ ดูครับ โอ้โห damage ที่ทำได้นะครับโคตรแรงครับ แล้วคือมันเป็นตัวละครตัวเดียวเลยนะครับอันนี้แต่ว่าตรงนี้ผมคิดว่าดวงก็อาจจะมีผลครับนี่ครับก็ดูฉากปิดครับ เรียบร้อยนะครับบอสก็ลงไปนอนกองเรียบร้อยนะครับทีมนี้ก็ใช้เพียงแค่ดัดเขียวเพียงตัวเดียวนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นที่ผมรวบรวมมาเพื่อบอกเพื่อนๆแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการเตรียมตัวกันไว้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการดูคลิปเต็มๆนะครับที่ใช้ผ่านของแต่ละทีมนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะบอก keyword ที่เอาไปใช้ search ใน YouTube แล้วกันแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับไปทำการ search กันเองอีกทีนึงสำหรับภาษาอังกฤษเนี่ยก็ให้เพื่อนๆ search ไปว่า Super Boss King นะครับแต่ว่าคลิปภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีไม่เยอะครับคลิปที่เยอะจริงๆเนี่ยมันจะเป็นคลิปของญี่ปุ่นนะครับสำหรับภาษาญี่ปุ่นเนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะ search กันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทิ้ง keyword ไว้ทางด้านใต้คลิปนะครับเพื่อนๆสามารถ Copy แล้วก็เอาไปโพสต์ลงใน YouTube ได้เลยนะครับแล้วมันก็จะมีคลิปที่คนผ่านมากมายนะครับมาให้เพื่อนๆดูได้เลยสำหรับตรงนี้เนี่ยภาษาญี่ปุ่นมันก็จะเป็นคำว่า 超ボスキング นะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมดูที่ใต้คลิปนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ จะได้มีเวลาเตรียมตัวก่อนที่คอนเทนต์ใหม่จะเข้ามานะครับไม่มากก็น้อยสำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับอ๋อและสุดท้ายนะครับก็อย่าลืมนะครับว่า เอสคานอจะเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะเปิด Gacha เพิ่ม rate ในรอบนี้เนี่ยก็คิดดีๆนะครับว่าจะเปิดตู้นี้หรือว่าจะรอไปเปิดลุ้นเอสคานอดีนะครับก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ